หนังสือแบบนี้แล้วก็นิ้วโป้งจับแบบนี้นะคะ ก็จะเห็น Dog man เคลื่อนที่ขึ้นลงขึ้นลง พออ่านไปถึงหน้านี้แล้ว Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Dog man หนังสือเล่มนี้นะคะ เหมาะสำหรับเด็กตั้งแต่อนุบาลค่ะ คุณพ่อคุณแม่จะอ่านให้เขาฟังก็ได้ หรือว่าเด็กประถมนะคะ ที่กำลังเริ่มฝึกอ่านหนังสือภาษาอังกฤษค่ะ เป็นหนังสือการ์ตูนของนักแต่งนะคะ ที่ชื่อว่าจอร์จกับแฮโรลด์เขาแต่งและวาดหนังสือเล่มนี้ตอนที่พวกเขายังอยู่ชั้นประถมค่ะ เรื่องราวนะคะ สนุกสนานจะเป็นยังไงไปดูรีวิวกันเลยค่ะ ฝากกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย เรื่องนี้นะคะจะเป็นที่มา behind the scene ของ Dog man ค่ะ วันหนึ่งจอร์จกับแฮโรลนะคะ เขาก็เจอกันที่ชั้นชั้นอนุบาลนะคะ แล้วเขาก็เริ่มเป็นเพื่อนกัน แล้วเขาก็มาวาดการ์ตูนด้วยกันนะคะ การ์ตูนเรื่องแรกเนี่ยที่เขาวาดเนี่ยก็คือ Adventure of Dog Man แล้วก็หลายปีผ่านไปค่ะ เขาก็ทำหนังสือ Dog man เนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วตอนที่เขาอยู่ประถมสี่นะคะ เขาก็มีไอเดียอันใหม่ค่ะ เขาก็ไปวาดกัปตันกางเกงใน แล้วก็พล็อตเรื่องของกัปตันกางเกงในเนี่ยมันก็เริ่มดูยากมากๆเลยนะคะ วันหนึ่งเขาก็เลยกลับมาค่ะที่ห้องห้องหนึ่งนะคะ แล้วเขาบอกว่า เอ๊ะ เราจะยังไงกันดีเนี่ย แล้วเขาก็ไปเปิดกล่องเก่าๆ แล้วก็พบว่านี่เราเคยเขียน Dog man เอาไว้นะ เขาก็เอาหนังสือเอาการ์ตูนเก่าๆค่ะที่เขาเคยวาดเนี่ยกลับมาอ่านด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง โอ้ แล้วเขาก็พบว่ามันสนุกมากค่ะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็จะมาวาดการ์ตูนด้วยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาก็นำ Dog man ค่ะที่เขาเคยวาดไว้นานไว้นานมาแล้วนะคะ จอร์จเขาก็เอามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แก้ไขคำสะกดให้ดีขึ้นค่ะ ส่วนแฮโรลนะคะก็พยายามวาดรูปให้ง่ายขึ้น แล้วก็กลายมาเป็น Dog man ค่ะ ในส่วนเรื่องของ Dog man นะคะ มันจะเป็นการ์ตูนที่เป็นช่อง comic ค่ะ ใช้ตัวหนังสือนะคะไม่ยากค่ะ แล้วก็กระดาษที่พิงได้มานะคะ เป็นกระดาษที่เป็นอาบมันทุกหน้าเลย ในเล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นตอนๆค่ะ อย่างตอนแรกนะคะ ก็จะเป็นที่มาว่า Dog man อ่ะ เขามาเกิดมาเป็น Dog man ได้อย่างไรนะคะ อันนี้จะเป็นแมวตัวร้ายค่ะ ที่ชื่อว่าปีเตอร์หนังสือมันจะดูหนานะคะ แต่ว่าจริงๆก็อ่านง่ายค่ะ มีวิธีการเล่นหนังสือนะคะ อย่างเช่น เขาบอกว่าให้จับหนังสือแบบนี้ แล้วก็นิ้วโป้งจับแบบนี้นะคะ ก็จะเห็น Dog man เคลื่อนที่ขึ้นลงขึ้นลง พออ่านไปถึงหน้านี้แล้วก็เวลาเราเปิดแบบนี้นะคะ มันก็จะสนุกมากเหมือนกันนะคะ แบบง่ายๆค่ะ สนุกไปกับหนังสือ ในเล่มนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยหลังจากที่เราหาว่า Dog Man มาจากไหนแล้วนะคะ เรื่องที่สองก็จะเป็น Robo Chief ค่ะ คือเขาจะไม่ให้คุณสารวัตรนะคะ ที่เป็นคนเนี่ยทำงานอีกต่อไป เขาจะเอาหุ่นยนต์มาทำงานแทนค่ะ ค่ะ เรื่องที่สามนะคะ ก็จะเป็นเรื่อง Book Worm นะคะ เป็นเรื่องราวของเจ้าปีเตอร์ค่ะ แมวที่ไม่อยากให้ใครฉลาดเลยนะคะ มันก็หลบหนีออกมาจากคุกค่ะ แล้วก็พยายามที่จะทำให้ทุกคนโง่ มันต้องไปสืบหาก่อนค่ะว่าทุกคนเนี่ย หรือว่าแม้กระทั่ง Dog man เนี่ยฉลาดมาจากอะไร แล้วก็พบว่าเขาฉลาดออกมาจากการอ่านหนังสือ เพราะฉะนั้นเจ้าปีเตอร์ในบทนี้นะคะ มันจะพยายามทำลายหนังสือค่ะ ส่วนเรื่องที่สี่นะคะ ก็จะเป็นสงครามค่ะ เมื่อปีเตอร์นะคะที่อยู่ในคุกค่ะ ได้รับ living spray หรือว่าสเปรย์ที่พ่นอะไรก็ตามแล้วสิ่งนั้นก็จะมีชีวิตขึ้นมา เจ้าปีเตอร์นะคะ เลือกที่จะพ่นสเปรย์มีชีวิตนี้ไปบนฮอทดอกค่ะ ฮอทดอกอันนี้นะคะ ก็ได้เอาสเปรย์ไปพ่นฮอทดอกชิ้นอื่นๆต่อ เลยทำให้กลายมาเป็นกองทัพฮอทดอกค่ะ ที่ Dog man ต้องมาช่วยจัดการนะคะ ข้างหลังค่ะก็จะมีสอนวาด Dog man ง่ายๆ แล้วก็สอนวาดปีเตอร์ง่ายๆด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ